เรื่องเล่าจากปากหลุม ชุมโจรเก่า โจรก็คือโจร แม้ตายไปแล้ว ดวงจิตย่อมมีความเป็นโจรอยู่ หากละไม่ได้ โจรชั่วมีมาก โจรกลับใจมีอยู่ มันตายตรงไหน ก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้น ไม่ช้าก็เร็ว สักวัน มันจะตื่นขึ้นมาเพื่อล้อเล่นกับใครสักคน คนที่ตายไปแล้ว มีวิญญาณหรือจิตล่องลอยอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง ผมเองเป็นคนกล้ากล้ากลัวกลัว เมื่อเจอกับสิ่งเร้นลับ ก็แทบจะบ้าตาย ในค่ำคืนหนึ่ง พวกเราเข้าป่าไปหาต้มเหล้าเถื่อน เพื่อจะนำไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่ชื่นชอบ เพราะราคาถูกขายได้กำไรงาม เร่งมือกันหน่อยเร็ว เตรียมไว้300ขวด รอบนี้ถ้าส่งให้เขาแล้ว จะได้เงินเป็นก้อน จะได้เอามาแบ่งกัน ผมบอกกับเพื่อนๆให้เร่งมือ เพราะขืนชักช้า อาจจะเจอสิ่งที่ไม่อยากพบเจอ สิ่งที่พูดถึงคือตำรวจครับ อย่าคิดไปไกล เหล้าไทย รสชาติดีเยี่ยม ของดีแบบนี้จะหาซื้อได้จากที่ไหนนอกจากพวกเรา เสียงหัวเราะในกลุ่มดังขึ้น ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองอยู่ไม่น้อย ที่คิดผลิตสินค้าไทยดีๆแบบนี้ได้ พักได้แล้วพวกเรา อาหารเสร็จแล้ว พวกผมตั้งวงดื่มกินกันในค่ำคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยไปส่งของ เสียงหมาเห่าหอนดังขึ้น ทำเอาทุกคนหวาดหวั่นในเสียงของหมานั้น ผมเองก็หวั่นใจอยู่ แต่ด้วยความเป็นผู้นำ จำเป็นต้องข่มใจไว้ ไม่ให้กลัวจนเกินไป อ้าว ชน อย่าไปสนใจหมามันเห่าหอนเลย ผมบอกกับทุกคน เสียงเท้าของใครสักคน เดินผ่านมาทางพวกเรา เหมือนกับว่า ป่าทั้งป่าสั่นไหวไปหมด และจู่ๆ ลมก็พัดมาอย่างแรง กลิ่นเหม็นสาบคลุ้งไปทั่ว เพื่อนๆเริ่มเมากันได้ที่ จึงไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่น ใครน่ะ ออกมาสิ มาหาพวกเราหรือเปล่า ผมถามออกไป ไม่นาน พวกเขาก็โผล่ออกมา พร้อมนั่งลงที่วงของพวกเรา กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง จนผมแทบอ้วก จึงขอตัวเดินออกไปจากวง ผมมองดูพวกเขาไม่ค่อยสบตานัก นี่พี่ๆมาจากไหน ถึงมาที่นี่ได้ พวกข้าเดินมาเรื่อยๆ พวกข้าหิวเหลือเกิน งั้นดื่มกินได้ตามสบายเลยนะพี่ ผมกล่าวเชื้อเชิญด้วยความยินดี ดื่มฉลองเพื่อมิตรภาพ คนแปลกหน้าเหล่านั้น ดื่มเหล้าเหมือนน้ำ ทำเอาพวกเราตกใจตาโต เพราะพวกเขาดูเหมือนอดอยากมานานหลายปี กินช้าๆก็ได้พี่ เดี๋ยวติดคอเอาหรอก ผมบอกพวกเขา แต่พวกเขาไม่ยอมฟัง หยิบขวดเหล้าขึ้นมาดื่มกินอีก ทำให้ผมไม่พอใจมาก เพราะเหล้าที่พวกเขาหยิบนั้น เป็นเหล้าที่เตรียมไว้สำหรับขาย แต่พวกเขาก็ไม่ยอมหยุด ผมจึงเกิดความโมโห บันดาลโทสะ เตะเข้าให้อย่างจังเสียงดังอัก ร่างของเขาทรุดหวบลงไปกองกับพื้น สติผมเริ่มกลับมา ผมจึงจับพวกเขาดึงขึ้น ให้ตายเถอะ แขนของเขาหลุดติดมือผมมา ผมแทบสิ้นสติ เพราะพวกเขาหันมาหาผม และหัวเราะชอบใจ ผีหลอก ผีหลอก พวกผีเหล่านั้นแผงฤทธิ์เต็มที่ มันขยายร่างขึ้นสูงเหมือนผีเปรต ดวงตาแดงก่ำเป็นประกาย มันยื่นมือเข้าหาพวกเราที่แตกกระเจิงไปทั่วสารทิศ ผมร้องลั่นวิ่งป่าราบไม่มีสติ ทุกอย่างดับวูบไป ลืมตาตื่นมาอีกที ไม่ตายก็บุญแล้ว พวกเอ็งดันไปต้มเหล้าที่ของผีตายโหง ปู่ของผมบอก มันยังไงกันครับ ผมไม่เข้าใจ ก็ป่าแถวนั้นเคยเป็นชุมโจรมาก่อน และพวกมันก็ถูกทางการฆ่าตายที่ตรงนั้น พวกเอ็งไม่รู้ ดันไปต้มเหล้าแถวนั้นจึงโดนดีเขาให้ นี่ยังดีนะ ที่เขาแค่มาล้อเล่น ไม่อย่างนั้นละก็ โดนหักคอตายไปแล้ว ปู่ของผมเล่าเรื่องราวให้ฟัง นั่นคือประสบการณ์จากตัวผมเอง และในตอนนี้ ผมก็เชื่อแล้วว่า ภูตผีปีศาจดวงวิญญาณของคนตาย มีอยู่จริง ไม่ใช่มีอยู่แค่ในนิยายหรือเรื่องเล่า
เปิดปากหลุมที่40แล้วพบกัน สวัสดี
ใครดูแล้วไม่กดไลค์ ไม่กดติดตาม ข้าจะตามไปหลอกหลอน